ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะฮะ ตบมือเหมือนมาดูลูกอยู่โรงเรียนอนุบาลนะฮะ สาธุ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากฮะ บอกเลยว่าริทนั้นจะเป็นเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตนะฮะขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้ง ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะฮะ อะไรนะฮะ ของขวัญวันเด็ก ตายแล้ว เอาอะไรให้ดีเลยเนี่ยฮะอ๋อขอบคุณครับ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 ตายแล้วนึกว่าเป็นวันเด็กตัวเองนะครับตอนนี้ของขวัญเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ลืมถาม ไม่มีเด็กคนไหนอยากโตขึ้นเป็นหมอเหรอฮะ ไหนใครอยากเป็นหมอบ้างยกมือให้ดูหน่อย ไหนโอ้โห ฮะ อยากเป็นหมอใช่ไหม พยายามอยู่เนาะ ฮะ อยากเป็นแฟนหมอ โอ้ตายแล้ว อยากเป็นหมอนั้นต้องไปสอบนะครับ แต่ถ้าอยากเป็นแฟนหมอเนี่ยแค่ตอบคำถามหัวใจก็พอแล้ว ขนาดนั้นเลยทีเดียว เสี่ยวมาก จริงๆขอบคุณที่ชมนะฮะ ก็นั่นแหละนะฮะใครอยากเป็นหมอนะก็ ให้ตั้งใจเรียนนะฮะ ตั้งใจเรียนนะครับอยากให้ตั้งใจเรียนได้เหมือนพี่ฤทธิ์นะฮะ กล้าพูดมากนะครับจริงๆพี่ฤทธิ์ก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรอกนะฮะพี่ฤทธิ์ก็ เรียนแบบปกตินี่แหละเรียนไม่เครียดหรอกแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเรานะรับผิดชอบหน้าที่หมายความว่าไงนะครับก็ก่อนสอบก็อ่านหนังสือนะครับพออาจารย์ให้การบ้านเราก็ทำการบ้านนะครับส่วนเวลาที่เหลือนะครับของการเรียนก็เล่นหมดเลยนะครับ แค่รับผิดชอบหน้าที่พอแค่นี้ก็ได้เป็นหมอแล้วง่ายไหม ไม่ง่ายเลยนะครับ พูดเหมือนง่ายนะครับแต่จริงไม่ง่ายเลยเนาะแต่ก็ต้องขยันเป็นก็ต้องขยันเนาะสู้ๆเนาะเป็นได้อยู่แล้วนะครับพวกเราก็แค่ตั้งใจก็ ไม่ยากหรอกนะ เนี่ย ไปเที่ยวสนุกไหม สนุกนะครับสนุกมากเลย นะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไงนะฮะ อ่ะ มาร้องเพลงต่อไปกันดีกว่านะฮะ ก็นะครับเพลงต่อไปนี้ก็จะเป็นเพลงสนุกสนานให้ทุกคนกันนะครับก็ ในที่นี้รู้จักหมดแหละนะครับน่าจะร้องตามได้อยากให้ช่วยร้องช่วยเต้นกับริทด้วย สนุกไหมฮะ อยากเต้นอีกไหมฮะ ฮะ พี่ พอแล้ว เดี๋ยวมีข้างหน้าครับเชิญรับสมนาคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โหโอ้โห ตายแล้ว ผมได้เงินแล้วเก่งเลยนะฮะ จ่ายค่าในหน้า 20% นะฮะ เต้นอีกไหมครับเรา เนาะ เอาเพลงเร็วๆมันๆดีกว่าเนาะ ถ้าเกิด ยังไม่หายสนุกนะครับ ไปสนุกต่อกับเมเล่เหล่านี้กันเลย เอาช่วยกันโยกช่วยกันเต้นด้วยนะจ๊ะ บอกไปก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะที่อยากมาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอยากให้ผมมองตา บอกว่าอยากให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอยากน่ารักบอกว่าอยากน่ารักอยากจะทำอะไรฮะ ที่เราก็ยังนะไม่อยากที่พูดจาก็ลองมาจ้องตาสักหน่อย แต่หากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันนะอันนี้ไม่รู้นะคงไม่รับผิดชอบหรอก ก่อนนอนก็จดก็จบก็มีนัดจดว่าเธอให้เจอที่เก่า แต่งตัวสลอมาตั้งแต่ตอนเช้าถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุ ดังดังไม่หยุดสักที จะยืนรอรอรถก็ไม่มีก็ต้องรอมันอยู่อย่างนั้นเลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย โปรดเพียงเมตตา อย่า เตือนฉันเลย โปรดเตือนนิด อย่าเตือนฉันเลย เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากจะพริกขี้หนูปานนั้นเชียร์ ที่โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังแต่ท้องเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้ชิมอ่ะ อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู กินไปอย่างไร ฉันคงไม่ตายอย่างนี้ต้องเสี่ยงขอชิมอ่ะเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับที่ดี อยากทดลองของแบบสักทีอร่อยอย่างนั้นจริงที่เจ็บ เจ็บนานๆจะเคยรักใคร เจ็บมาเจ็บไปฉันไม่กลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เพื่อคนที่แข็งแรงความที่คิดเธอดู อยากลองคบแค่เซ็งใจเธอตั้งก็รักแบบไม่รู้ว่า ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันกลัว เรื่องรักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมายจนมือสาวฉันจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye เอาไปขอเสียงหน่อยละ เราเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาแต่ตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ที่เธอจะขอฉันก็ให้ไปขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกันนี้ไม่อีกเลย รักฉันแล้วไม่เสียเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวันรักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ ไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู เมียวเมียวเมียวงามเมียวเมียวเมียวงามแค่แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกเธอดูแลด้วยรักและปะทู